วันคืนก็ล่วงเลยไป วันใหม่ก็ก้าวเข้ามา ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ก็นับวันแต่จะก้าวไปหาความแก่ และความตายยิ่งขึ้นทุกที ควรละหรือที่เราจะมัวปล่อยให้ชีวิต มัวเมาอยู่กับความหลับไหล และความรุ่มหลง อยู่กับโลกียสุข คือความสุขอันจอมปลอมที่เจือด้วยอามิส หรือเหยื่อของโลกที่พาให้ชีวิตต้องเร่าร้อนระหกระเหิน เพราะถูกเผาลนด้วยกิเลสอย่างไม่รู้จบสิ้น โลกียสุข เหมือนสุขของคนไข้ ที่ได้กินของแสลง มันให้สุขนิดหน่อยขณะกินเพื่อจะได้ทุกข์มากขึ้น และยืดเยื้อออกไป เมื่อมองดูด้วยปัญญาจักษุแล้ว โลกียสุขจึงเป็นของน่ากลัว น่าหวาด